I don't think so. No, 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 no. I don't think so. No, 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 no. It's never, ever, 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 ever gonna happen.
อู้ อู้ จะไม่ถามอะไรทำไมฉันพูดอย่างนี้ เพราะว่าสมาชิกที่อยู่ในเพลงนี้เขามีคนในวงชื่อว่า อู่อู่
เออ
วงใหม่ล่าสุดจาก DMDMUSIC ชื่อวงว่า
Dex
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 มีซิงเกิลใหม่ล่าสุดมาแล้วนะครับ ชื่อซิงเกิลว่า เธออ่านที่ฉันอยากรู้เธออ่านยังไง
คลังคลัง คลังแคลง
CLANG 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 CLANG
แคลงแคลงแปลว่า
แคลงแคลง อาจจะคล้ายๆกับคองแคลงก็ได้จะเป็นเพลงที่เกี่ยวกับขนมหรือเปล่า
อ๋อ
ไม่น่าจะใช่ อ่ะไปฟังแล้วไปดูพร้อมกันนี่เราหลบทุก spoil เพื่อจะมา react พร้อมกันจ้า
Dex ครับ
กับ CLANG CLANG
อืม
ไปดูกันเลยจ้า หืม feel อู่รถปะ รถติวเตอร์
ติดอี
Hey no เธออย่ามองตา Looking at me for too long now baby เธอไม่ใช่ตา
เนี่ยนี่ติวเตอร์ จะไม่ดูข้อมูลคร่าวๆ
เพราะฉันลงแล้วเธอก็เตรียมลา
ป๋อ
น้องป๋อ
คิดจะ hit and run Got to stay เรามาจบเรื่องนี้ด้วยกันเถอะเพราะเธอน่ะเริ่มก่อน Lose control into the
ตีต
อืม
red zone
ี
อาการมันเริ่มออกเธอระวังเอาไว้ให้ดี
โอ้ยหล่อมา ก
Three Ready and alive for the green light ให้เธอรีบมาเข้าที่ระวังไป
โอ้โหไง
เออ
อึ้งอยู่อึ้งอยู่
Here we go, here we go, shitty shitty clang clang.
นี่แคลงแคลงอ่าเจมส์สุเจมส์สุ
แข็งแข็ง
นี่มันนักแสดงหนุ่มทั้งหมดเลยจ้า
Here we go, here we
เข้าสู่บอยแบนด์
แข็งแข็ง
Feel the right the feel hitting right เร่งเข้าไปถึงใจ
คนนี้ใครอ่ะ
Here we go, here we go, shitty shitty clang clang.
แข็งแข็ง
Welcome to my game นี่อโซนเด็กเร็วแรงยิ่งกว่าปกติเธอก็รู้ว่าแถวนี้ไฟแรงแบบ unlimited
Raise love กับฉันสักที ใครจะเข้ามาแซงก็ให้คิดดีๆ Return your body is my name แปลว่าจองจองอยากจะลองลองจะได้ยอมยอ้มเป็นของ
โอ
ยังหล่อ
ฉัน We go bang bang we go clang clang แปลว่าแรงแรงฉันจะยอมให้เธอเป็นของกันและกัน
ย
เพราะเธอน่ะเริ่มก่อน Lose control into the red zone อาการมันเริ่มออก
โอ้
ภาพก็สวยเนาะ
เอาไว้ให้ดี Three Ready at the light for the green light Two ให้เธอรีบมาเข้าที่ระวังไป
อือหือ
One ฉันจะ
โอ้โห
red ก็ hit มา Here we go here we go shitty shitty clang clang
ตายตาย โอ้ยมึง
Here we go here we go shitty shitty clang clang Baby feel the track the thrill hitting right เร่งเข้าไปถึงใจ
ทำออกมาดีนะ ยกระดับ T-pop ไปอีกหนึ่งวง
Here we go here we go shitty shitty clang clang
โอ้ยโอ้น่า รักมา ก
Baby ไม่ต้อง พูดแค่เธอโชว์มันมา
โห
Drifting through the night like a supercar
อ้า
Girl อยากจะรู้
ว
แล้วลุกไม่ซ้ำเลยเนาะ
สิ่งที่เธอต้องการ I'm do it for you.
ผ่านไปแล้วจบเพลงกันนะเธอ ได้โฟกัสเนื้อไหม
อืม
ไม่ได้โฟกัสเนื้อกันเลย
Baby feel the drive the thrill hitting right เร่งเข้าไป
โอ
แต่คิดว่าเกี่ยวข้องกับการขับเคลื่อนนี่แหละ
้ย
เลิศเนาะ
โห หกคน
เฮ้ย
อุ้ย
หรือจะเป็นพรีเซนเตอร์รถด้วยไหม
เหรอ
หรือยังไง เฮ้ยแต่รถสวยนะ
เฮ้ยจบไปแล้วครับ
เด็
เด
ก็
ก
กับเพลงที่มีชื่อว่าแคลงแคลง
แคลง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 คลองแคลง
พูดเลยว่าไม่ได้โฟกัสเนื้อเพลงเลยเพราะว่ามัวแต่ดูหน้าน้องๆ อ่ะภาพรวมอ่ะภาพรวมทั้งเพลงทั้งคนทั้ง เสียงกับภาพรวมเป็นยังไงบ้าง
ภาพรวมคือเทพเจ้ามาร้องเพลง T-Pop ให้พวกเราได้แข่งแคลงกัน
อือหือ
นี่ภาพรวมของกูเลย เท่านี้เลยภาพรวมของกูเท่านี้เลย ภาพรวมของคุณคือ
มันเป็นการยกระดับ T-Pop อีกหนึ่งวงอ่ะให้บอกว่าดูอินเตอร์ด้วยแล้วก็ทั้งภาพ เอ็ม วี เอ็ม วี น่าจะเกี่ยวข้องเกี่ยวกับเอ่อ เนื้อเพลงกับ เอ็ม วี ฉันว่ามันน่าจะเกี่ยวข้องกับรถอ่ะกับการขับเคลื่อน
ไปข้างหน้า
อาจจะไปข้างหน้าอาจจะเกี่ยวกับหัวใจความรักด้วยแต่เราฟังเราไม่ได้โฟกัสเลยอ่ะ
อะไร ใช
แล้วก็น้องๆเสื้อผ้าหน้าผมดีแล้วลุคแต่ละคนคือไม่ซ้ำกันแล้วก็เมื่อกี้ที่เราอึ้งอยู่อ่ะเออ
่
ผมแดงน้องยิมก็เท่ไม่แพ้กันนะ
คือเรากำลังจะบอกว่า เขาคือพระเอกซีรีส์
แต่ละคนพระเอกนายเอกอ่ะ
ไม่น่าจะมาเต้นได้ขนาดนี้อ่ะ
อือหือ
คือคือเป็นแบบนี้เลยที่ในสมองเราที่คิดแล้วพอคือมันว้าวพอเขาเต้นคือเขาคือศิลปิน T-Pop แหละ ถึงจะเป็นก้าวแรกแต่เป็นก้าวที่ชัดแล้วคนเนี่ยน่าจะมา โฟกัสเขาเลยแหละ
มันเป็นข้อได้เปรียบนะในความรู้สึกฉันนะที่เอ่อ DMDMUSIC เอาน้องๆนักแสดงมามันมีทั้งข้อได้เปรียบและความเสี่ยงแต่ว่ากลับกลายเป็นน้องพิสูจน์ให้เราเห็นนะนี่คือน้องพิสูจน์ให้เราเห็นเลยว่า ซิงเกิลแรกอ่ะกับการที่เราเห็นภาพก็เป็นเอ่อนักแสดงเนาะเขาทำได้ดีมากปรบมือพี่วะ
อืม
แต่ฉันไปแอบเห็นใน TikTok มาว่ามีอูอูกับน้องป๋อเขาเป็นเพื่อนสมาชิกแบบว่าสายเต้นสายร้องมาก่อนอยู่แล้วอะ
อ๋อ
แต่แต่เราก็ไม่เคยติดตามผลงานนะเพราะว่าพี่วอพาแชมป์เข้าจากวันดูมันดีเนี่ยพาดู พวก pilot เนาะซึ่งน้องก็เล่นได้ดีอยู่แล้วอะ อ่ะทีนี้กลับมา ขอเป็นเพลงก่อนเพลงฟังแล้วเป็นไงบ้าง
เพลงสนุก
ไม่ต้องโฟกัสเนื้อนะเพลงเป็นไงบ้างอ่ะ
เพลงเต้นแล้วก็ มันก็แข็งแกร่งมันก็
แล้วจะเป็นเสียงปะเสียง
เพลง
CLANG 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 เวลาบอกอย่างเงี้ยปะหรือเปล่า
หรือเปล่าไม่รู้แต่รู้แต่ว่าคือเป็นเพลงที่อ่ะโยกได้แน่ๆหนึ่งแหละ
อืมอืมอืมคิดเหมือนกัน
แล้วก็
สนุก
เอ่อมองแล้วพอเห็นน้องเขาเต้นแล้วเราก็ ก็แข็งแกร่ง
สำหรับแชมป์มาเพลงติดหูเพลงสนุกเพลงเท่แต่เราต้องไปฟังอีกรอบนะเพราะว่าเมื่อกี้เราไม่ได้โฟกัสอันเนื้อเลยเพราะว่าในความที่มันเป็นเพลงเต้นรำแบบพี่วอเราก็มักจะไม่ได้โฟกัสมากเนาะมันก็จะแบบเอาท่อนฮุกอ่ะ
อืม
CLANG CLANG เต้นเต้นอะไรอย่างเงี้ยอ่า มาเป็นฝั่งของ เด็กๆบ้างดีกว่าเออเพราะเมื่อกี้ภาพรวมเราพูดไปแล้วเนาะเพลงก็พูดไปแล้ว
โห
เด็กๆเริ่มต้นจากคนไหนก่อนดีอันนี้ที่พี่วอจำได้เมื่อกี้
ตีตี
อืมอืมอืมี
ตีต น่ารักมากหล่อมาก
อืม
คือ โอเคเลยคนนี้ เอ็ม วี พี ตีตีเลย
อืมอืม
เออ แล้วก็แฟนเขาเนาะ ป๋อป๋อสองคนเนี้ย
อ่า อ่าอ่ามีตีก็ต้องมีป๋อวะเออ็
อ่า แล้วก แล้วก็แฟนเซฟ อูอูอูอ
แฟนเซฟ อ๋อู แฟนอ๋อที่เล่นเรื่อง
ใช่
นายแฟนบอยใช่ใช่สักอย่างหนึ่งเออเออเออ
ใช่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  อ่า อ่ะคุณล่ะคุณล่ะ
เฮ้ยแต่ว่าแต่ว่าอูอู
คือคือเราเราอ่ะคือเราก็อาจจะจำไม่ได้หมดทุกคนเนาะ
อืมอืมอืม
แต่ถ้าสมมติว่าอ่ะถ้าให้ให้ให้ถามว่าใครก็เนี่ย
แบบ เด้งมาเลย
ก็จะจำที่เหลือคือไม่ใช่ไม่ใช่ พี่วอมนี่นะคือครั้งแรกที่เราเจอกันอะไรอย่างงี้มันอาจจะยังจำชื่อไม่ได้
อ่าถูกถูกถูกเข้าใจ
เออ ประมาณนั้นแต่ก็หล่อทุกคนเนาะ
เอ๊ะติ ตีตีกับป๋อเล่นเรื่องด้วงกับเธออ่าเป็นไงพี่จำจำได้พี่จำได้พี่วอพาดู
ใช่ อ่าอ่า
อืมถ้าเป็นที่พี่แชมป์จำได้แม่นเลยนะเต้นเมื่อกี้เนี่ยพี่แชมป์จำ น้อง ป๋อ
อืม
อ่าถ้าป๋อมาก่อนเลยเพราะป๋อเนี่ย ชอบทุนเดิมชอบอยู่แล้วด้วยเออ
อืมอืม
อ่าก็มีป๋อแล้วก็มีตีเพราะเขาเล่นคู่กันเนาะ
อืม
แล้วก็มาอูแต่ว่าเมื่อกี้ที่รู้สึกแบบ
อืม อ่ะเหมือนกันเลยนี่
แต่แต่ที่รู้สึกเซอร์ไพรส์อ่ะก็คือผมแดงคือน้องยิมเพราะเราเห็นในซีรีส์ไม่ใช่ผมแดง
อืม อืม
อ่าแล้วก็ติวเตอร์ทำให้เราอยากรู้จักเขามากขึ้น
ติวเตอร์รอนจ้ะ
ติวเตอร์หล่อเลย
มาคนแรกเลยนะติวเตอร์ใช่ไหม
ซึ่ง แล้วเสียงก็เท่ด้วยเนี่ยเนี่ยเสียงเท่เลยแต่พี่เจมส์สุอ่ะมันไม่แน่ใจว่าใครเป็นหัวหน้าวงเนาะแต่ฉันมองว่าเจมส์สุดูเป็นแบบว่าเป็นรุ่นพี่เพราะว่าเราเห็นในตัวอย่างจากเรื่องที่เป็นซุปตาแฟนบอยน่ะเขาดูเป็นแบบร้ายๆใช่ไหมล่ะ
อื ม อ๋อคนนี้ได้จำได้แล้ว
เออเล่นเล่นเป็นตัวร้ายไงเออพี่เจมส์สุดูเป็นแบบว่าคมคมดูเป็นแบบว่ารุ่นพี่อ่าดูแลน้องๆในวงอะไรประมาณนี้แต่ทีเนี้ยอยากรู้จักเขามากขึ้นกว่าเดิมฝากแฟนคลับที่มาดูอะครับแล้วก็เอ่อเสพเพลงน้องๆอยู่แล้วหรือเป็นแฟนซีรีส์ก็ตามอะครับมาขายหน่อยว่าแต่ละคนยังไงเพราะอย่างพี่วอเมื่อกี้พี่วอเพิ่งมาเจอน้องวันแรกเนาะอย่างแชมป์อะแชมป์จำได้จาก
อ๋อ อืม
pilot แล้วก็สองคือแชมป์เปิด TikTok แบบผ่านๆอะเพราะว่าเราเรากลัวว่าเราจะดูแล้วเราจะไม่เซอร์ไพรส์เนาะทีเนี้ยเราก็เลยรู้แค่ชื่อมาก่อน
อืม
อืม มีมีอะไรอยากฝากบอกน้องๆไหม ในฐานะที่น้องๆเป็นบอยแบนด์ที่เราเพิ่งเห็นจากในอ่า DMDMUSIC
โอ้ยดังแน่นอน
อืม
บอกเลย เตรียมตัวเลยรับงานเนี่ย ทีมเนี้ยเด็กเนี่ย แล้วก็กำลังพอดีนะหกคนเนี่ย
อ่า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 
ไม่ได้มากไม่ได้น้อยนะ
อืมอืมอืม
แล้วก็มาทีเดียวน่ากลัวนะ
มาแบบเท่
น่ากลัวนะบอกเลยนะ
ตูมเดียว
เขาอ่าแก๊งนี้ไม่ธรรมดานะ แค่นี้บอกแค่นี้เลย
<laughs>
กากบาทไว้เลย ใครที่พี่บอกกากบาทเนี่ยส่วนใหญ่นี่จะเป็นไป
ก็จะปัง
ก็จะปังนะบอกเลยนะ
ก็จะปัง โอ้แล้วก็วง DEXX เนี่ย D E X X เนี่ยเราสองคนไม่ได้ทำกันว่าการบ้านมานะฝากแฟนคลับบอกหน่อยครับว่ามันย่อจากอะไร
เด็กๆเด็ก
เด็กเด็กอ่า มีแต่ซ้ำเห็นเห็นพี่พี่พี่ซีอ่ะเฮียแซวเล่นในตอนที่เราไป
ๆว่า
ที่พี่บอกไปข้ามฟ้าแล้วอัดคลิปมาเอ่อมีวงเด็กก็มีวงแก้ <laughs> และมีวงเด็กก็ต้องมีวงผูใหญ่ <laughs> หรือเปล่า
<laughs> โอเคโอเค โอเค อ่าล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 า อ่าน่าจะเป็นเด็กเด็กแหละ
เด็กๆอย่างนี้เหรอ
ก็เด็กเด็กอะไรอย่างเงี้ย
เด็กๆอย่างเงี้ยเหรอ
เด็กเด็ก
แล้วว่าไม่น่าจะใช่มันมีชื่อเต็มอยู่ก็ฝากขายมาด้วยละกันนะครับแล้วก็ฝากกันด้วยกับช่องของเรากับช่อง
อืม หกสิบสี่ Million Channel นะครับ
หกสิบสี่ Million Channel จ้า อ่ะไหนลองเต้น เอาที่จำได้เมื่อกี้แคลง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 
แข่งแคลงแข่งแคลงแข่งแคลง คลองแคลง
โอเค
Lose control into the red zone อยากให้มันเริ่มออกเธอระวังเอาไว้ให้ดี Ready at the light for the green light ให้เธอรีบมาเข้าที่ระวังไป ฉันจะอยากขึ้นแรงแบบว่า mid ใหม่
Here we go, here we go, chitty chitty clang clang. Clang clang. Here we go, here we go, chitty chitty clang clang.